นะครับ ใครยังไม่ได้แต่งงานบ้างนะครับยกมือขึ้นหน่อยไหมฮะ อยากแต่งไหมครับ อยากเหรอจริงเหรอนะครับผมก็อยากแต่งมากเลยนะครับแต่ผมหาลูกสะใภ้ให้แม่ไม่ได้นะครับ ลำบากลำบาก มีใครรับสมัครบ้างไหม นะฮะ อะไรนะ มันจะมีอยู่โต๊ะหนึ่งนะครับหลายๆโต๊ะนะฮะนะที่ผมมองผ่านไปถึงแม้ว่าผมจะสายตาสั้นนะครับผมมองผ่านปั๊บเดียวนะฮะตอนนี้ผมหันหน้าอื่นนะครับเราก็หันมาปั๊บก็ยังไม่มีนะพอหันมาก็ต้องโบกมือวืบวืบวืบเหมือนออโต้สั่งได้ว่าถ้ามองผ่านมามันต้องยกนะฮะ ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆคนที่อุตส่าห์แบบมา วันนี้อาจจะแบบมาหาความสุขนะครับมานั่งดื่มนั่งนั่งกินนะครับมานั่งคุยนะปรึกษาหารือกับเพื่อนๆหรือว่า คนในครอบครัวนะครับหรือเปล่า นะแต่ว่าวันนี้ก็ได้มาเจอรุจนะครับถือว่าเป็นโชคร้ายหรือว่าโชคดีกันเนี่ย นะฮะ อ่ะนะครับเราอะไรนะ เอ้าเพลงตะกี้ยังไม่จบเหรอ แหมเราก็เราสายพูดไปตั้งนาน ไอ้ผมก็งง สรุปคือเขารอผมอยู่ใช่ไหม เหรอ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอขอโทษ กูขอโทษ <laughs> อ่ะนะครับทีนี้ โอ้ อะไรเอ่ย จริงมาลานเบียร์ไม่ต้องของมาให้ก็ได้นะเกรงใจนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจนะครับมาดื่มกินแล้วกันนะฮะอ่ะ อีกหนึ่งเพลงผมขอเพลงช้าอีกเพลงเดียวได้ไหม เราค่อยเป็นเพลงเร็วนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าหลายๆคนเริ่ม อ้าปากหาวแล้วนะเอามาอีกหนึ่งเพลงอีกเพลงหนึ่งช้าๆครับ ทำไมสายตาเย็นชาเวลาที่เราเจอกันทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้น ภาพในวันวานที่ดีต่อกัน หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีเธอผิดไปอยากจะขอ ให้ลืมมันไปได้ ได้ไหมได้ไหม กลับมารักกัน เอาช่วยกันหน่อยแล้ว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ยังรอเธอเสมอ ทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทน ไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจรักแค่เธอ ในวันที่ไม่มีกันในใจของฉันว่างเปล่าไม่เคยต้องเหงาอะไรแบบนี้เพิ่งเข้าใจ ถ้าหากฉันย้อนเวลากลับไป วันวานฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไป เอามาใครร้องเป็นหากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอ ให้ลืมไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอยังรอเธอเสมอ ทุกครั้ง ที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆก็หัวใจรักเธอคนเดียว ผมขอโอ้เพลงหนึ่ง ในเพลงนี้ก็เพลงช้าแล้วนะครับผมผมไม่ร้องแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนร้องดีกว่า One two three เรา กลับมาเป็น ทุกครั้ง ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆก็หัวใจ รักเธอคนเดียว ก็หัวใจ รักเธอคนเดียว